สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุภาคำนั้น มาจากกลุ่มทอเสื่อบ้านท่าลาดหมู่ 11 บ้านเลขที่ 20 หมู่ 11 ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มีสินค้ามานำเสนอทอจากผือเราหาได้ตามธรรมชาติที่บ้านค่ะ สีก็ย้อมเอง ตัวนี้ราคา 150 บาท แล้วก็มีเสื่อพับที่ทอจากไหลนะคะนี้สีย้อมเอง ที่ราคา 800 บาท ราคาที่แพงกว่าผือ โดยที่เราเย็บขอบให้มันแน่นหนา แล้วก็ย้อมสีเองมันสวยงามค่ะสีธรรมชาติ สนใจสินค้า ติดต่อได้ที่เบอร์ 0645980173 ค่ะ ขอบคุณค่ะ